ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จอมเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณลูกค้าเข้าไปดูที่ดินใกล้ทะเลวิวดีอากาศดีค่ะ ที่ดินชุดนี้อยู่ในอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้หน้าโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทค่ะอากาศดีงามมากค่ะ เหมาะสำหรับอย่างยิ่งที่คุณลูกค้าหาที่ดินเอาไว้ปลูกสร้างบ้านเนาะแล้วก็หรือหาที่ดินเอาไว้ปลูกบ้านพักตากอากาศใกล้ทะเลวิวดีอากาศดีแนะนำที่ดินชุดนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ และตอนนี้ที่ดินชุดนี้ก็ถือว่าดีงามมากมีเพื่อนบ้านแล้วค่ะ เป็นที่ดินที่มีความพร้อมมาก ถนนหน้าแปลงกว้างถึง สิบ เมตรค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นทางสาธารณะเนาะขนาดที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่พัน บาทนะคะ ของเราก็ดีงามเหมือนเช่นเคยค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้ายังสามารถสดได้ผ่อนได้เนาะกรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถวางดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแปลง แล้วก็ผ่อนได้ สามถึงห้า ปีค่ะ ที่ดินชุดนี้ดีงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วถนนหน้าแปลงเป็นทางสาธารณะกว้างถึง สิบ เมตร ใกล้ทะเล ใกล้ชายหาดวิวดีอากาศดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาต้องเรียกว่าอยู่ใกล้หน้าโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทเลยค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ย้ำค่ะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ที่ดินใกล้โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ